ท่านประธานที่เคารพครับผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีครับปัญหาอุยกูร์นะครับที่ยืดเยื้อยาวนานที่อยู่ในประเทศไทยบางทีก็ไม่อยากจะใช้คำว่าผู้ลี้ภัยบางทีก็ผู้เข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายได้ถูกกักขังอยู่ในสถานกักขังคนต่างด้าวสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองมาถึงจุดนี้วันนี้ถ้าหากว่าข่าวนี้เป็นจริงก็แสดงว่ารัฐไทยเลือกวิธีการส่งตัวกลับไปซึ่งถ้าเราฟังผู้ที่มีความชำนิชำนาญผู้ลี้ภัยเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์ของเขาในระดับ นานาชาติหรือระดับระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราเลือกถ้าเป็นจริงนะครับเลือกที่จะ ใช้วิธีการส่งตัวกลับไปจริงๆแล้วนะครับเรื่องการส่งตัวกลับไปเนี่ยก็มีระแคะระคายมาในระยะสองอาทิตย์นี้อย่างหนาหูผมก็สอบถามหลายคนนะครับแล้วก็บอกว่าจะเลือกวิธีการที่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับวันนี้ เราก็หวังเช่นนั้น นะครับแต่เที่ยวที่แล้วเนี่ยที่ส่งกลับไปเป็นร้อยคนเนี่ยเราก็ไม่ทราบชะตากรรมเราในฐานะที่ชาวอุยกูร์เนี่ยเป็นมุสลิมก็คงจะใช้คำว่าฟีอามานิลละก็คือขอให้พระองค์จงคุ้มครองเขาให้รอดปลอดภัย นะครับเรามีกฎหมายของประเทศไทย มนุษยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าไม่มีเขตแดนไม่มี ชาติพันธุ์ไม่มีความเชื่อศาสนาเข้ามาปนหลายประเทศที่เราเห็นอยู่ณวันนี้ที่ห้ำหั่นกัน นะครับเรียกร้องมนุษยธรรม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการตกลงกันในลักษณะใดลักษณะหนึ่งว่าเมื่อส่งไปแล้ว ไม่ใช่ส่งไปเพื่อไปรับชะตากรรมเช่นเดียวกับร้อยกว่าคนที่เรารับทราบกันความหวังของพี่น้องเหล่านี้และพวกเราหลายคนที่อยู่ในแวดวงการการเมืองและก็นักเคลื่อนไหว เอ็น จี โอ ต่างๆในองค์กร ภาคเอกชนก็เฝ้าดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มงวดนะครับดูเพื่อว่าที่จะ ไม่ให้คนเหล่านี้ได้รับชะตากรรมเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับคนร้อยคนที่ถูกส่งกลับไปภายใต้การคลุมด้วยถุงดำก่อนที่ กระแสข่าวที่จะออกว่าจะส่งตัวกลับเนี่ย อุยกูร์ทั่วโลก ได้แสดงการคัดค้านไม่ให้ส่งตัวกลับไป ก็แสดงว่าถ้าหากว่า รัฐไทยเลือกที่จะเดินทางส่งตัวกลับไปเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะมีทางเลือกที่ดีเพราะผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเองก็มีมนุษยธรรมคาดว่ากระทรวงต่างประเทศคงจะออกมาแถลงโดยเร็วขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ครับต่อไปขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บารูท่านสุดท้ายนะครับแล้วคุณรังสิมันต์โรมจะ สรุปต่อไปครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีครับ ปัญหาอุยกูร์นะครับที่ยืดเยื้อยาวนาน ที่อยู่ในประเทศไทย บางทีก็ไม่อยากจะใช้คำว่าผู้ลี้ภัย บางทีก็ผู้เข้า มาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย นะครับซึ่งได้ถูกกักขัง อยู่ในสถานกักขังคนต่างด้าวสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมือง มาถึงจุดนี้วันนี้ถ้าหากว่าข่าวนี้เป็นจริง ก็แสดงว่า รัฐไทย เลือกวิธีการส่งตัวกลับไป ซึ่งถ้าเราฟังผู้ที่มีความชำนิชำนาญอย่างเช่น เพื่อน สมาชิก ได้พูดไปนะครับว่าผู้ลี้ภัยเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์ของเขาในระดับนานาชาติหรือระดับระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราเลือก ถ้าเป็นจริงนะครับเลือกที่จะ ใช้วิธีการส่งตัวกลับไป จริงๆแล้วนะครับเรื่องการส่งตัวกลับไปเนี่ยก็มีระแคะระคายมาในระยะสองอาทิตย์นี้ สองสัปดาห์นี้อย่างหนาหู ผมก็สอบถามหลายคนนะครับแล้วก็บอกว่าจะเลือกวิธีการที่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย นะครับวันนี้ เราก็หวังเช่นนั้น นะครับแต่ เที่ยวที่แล้วเนี่ยที่ส่งกลับไปเป็นร้อยคนเนี่ยเราก็ไม่ทราบชะตากรรมอันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นอย่างไรเราไม่ทราบนะครับนอกเหนือจากว่าเราในฐานะที่ชาวอุยกูร์นี่เป็นมุสลิมก็คงจะใช้คำว่า ฟีอามานิลละก็คือขอให้พระองค์จงคุ้มครองเขาให้รอดปลอดภัย นะครับ จริงๆแล้วท่านประธานครับ เรามีกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับเรามีกฎหมายของประเทศไทย เรามีเรื่องราวของการเมืองระหว่างประเทศและเรามีเรื่องราวการเมือง ภายในประเทศ ซึ่งล้วนแล้ว แต่ ในแต่ละสังคมจะต้องพิจารณาเข้าด้วยกันนะครับเรื่อง มนุษยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมว่าไม่มี เขตแดน ไม่มีชาติพันธุ์ ไม่มีความเชื่อศาสนาเข้ามาปน เรื่องของมนุษยธรรมมนุษยธรรมนี้ถ้าหากว่า ถูกห่อหุ้ม ด้วยคุณธรรม แน่นอนเหลือเกินการปฏิบัตินั้นมันจะออกมาในทางที่ดี นะครับหลายประเทศที่เราเห็นอยู่ณวันนี้ที่ห้ำหั่นกัน นะครับเรียกร้องมนุษยธรรม ชาติใหญ่ๆในโลกนี้นะครับ ล้วนแต่ ปากว่าตาขยิบทั้งสิ้น เราไม่อยากไม่ไม่อยากที่จะ ว่า ประเทศเราเนี่ย ไปเลือกเอาข้างเดินทางในข้างที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าว่าเป็นจริงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการตกลงกันในลักษณะใดลักษณะหนึ่งว่าเมื่อส่งไปแล้ว ไม่ใช่ส่งไปเพื่อไปรับชะตากรรมเช่นเดียวกับร้อยกว่าคนที่เรารับทราบกัน จริงๆแล้วหลายคนนะครับก็เข้าใจคำว่าอุยกูร์เนี่ย มันเป็นโดยจริงๆแล้วถ้าดูนะไม่ว่าจะ ดี เอ็น เอ หรือว่าดีอะไรนะเขาไม่ไม่ได้เป็นคนจีนจริงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรในชาติหนึ่งๆก็จะต้องประกอบด้วยคนหลายชาติพันธุ์ก็ไม่ว่ากันแต่การปฏิบัตินั้นสำคัญยิ่ง นะครับการปฏิบัติต่อคน นะครับแล้วก็เราในฐานะที่ประเทศผู้รับผู้ลี้ภัยเหล่านี้ วิธีการปฏิบัติต่อผู้ลี้ภัยนี้ถูกต้องหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบคำถามนี้แก่โลกแล้วนะ ต้องตอบคำถามแก่สังคมโลก ท่านประธานที่เคารพครับ เราพูดอยู่ตลอดเวลาว่า ความหวังของพี่น้องเหล่านี้และพวกเราหลายคนที่อยู่ในแวดวงการการเมืองและก็นักเคลื่อนไหว เอ็น จี โอ ต่างๆในองค์กร ภาคเอกชนก็เฝ้าดูแลเรื่องนี้อย่าง อย่าง เข้มงวดนะครับดูเพื่อว่าที่จะ ไม่ให้คนเหล่านี้ได้รับชะตากรรมเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับคนร้อยคนที่ถูกส่งกลับไปภายใต้การคลุมด้วยถุงดำนะครับอันนี้เราก็ไม่ทราบเพราะไม่มีใครเห็นว่าถูก จริงๆแล้วเป็นอย่างไรเพียงแต่ว่า เราทราบ จาก จีนนะครับสื่อจีนได้ประกาศออกมาว่าอันนี้กลับไปแล้วเพราะฉะนั้น <coughs> เมื่อกลับไปแล้ว สิ่งที่จะต้องตอบคำถามสำหรับสังคมไทย นะครับก็คือกระทรวงต่างประเทศจะต้องมาแถลงโดยเร็ว นะครับผมเชื่อว่า สังคมในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามเขาดูว่ามันนานเกินไปในการตัดสินใจที่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง ทีนี้ถ้าหากว่า เราเลือกทางที่ส่งกลับบ้านไป แล้วไปเจอชะตากรรมที่เลวร้ายสำหรับพวกเขาเหล่านั้นแน่นอนเหลือเกินว่าเราจะได้รับ การตำหนิ อย่างยิ่งจากพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะแต่พี่น้องในประเทศไทยเท่านั้นแต่หากแต่ว่ามันจะกระจายไป ไปทั่วโลกนะครับเพราะว่า ก่อนที่ กระแสข่าวที่จะออกว่าจะส่งตัวกลับเนี่ย อุยกูร์ทั่วโลก ได้แสดงการคัดค้านไม่ให้ส่งตัวกลับไป ก็แสดงว่าถ้าหากว่า รัฐไทยเลือกที่จะเดินทางส่งตัวกลับไปเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะมีทางเลือกที่ดีเพราะผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเองก็มีมนุษยธรรมนะครับเป็นประเทศซึ่งให้ความเป็นธรรมให้ความเมตตาธรรมแก่ แก่ทุกชาติภาษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น หวังว่าสิ่งที่คนเหล่านี้ กลับไปเพราะทราบว่าได้ส่งโดยตรงไปที่ ซินเจียงซึ่งเป็นบ้านเกิดนะครับของเขาเหล่านั้นนะครับทั้งทั้งที่ แล้วก็มีข่าวว่า ไปด้วยความสมัครใจนะครับ สมัครใจที่ตรงนี้ถ้าหากว่าจากการได้พูดคุยพบปะก่อนหน้านี้คนเหล่านี้ต้องการไปประเทศที่สามไม่ต้องการเด็ดขาดที่ จะถูกส่งตัวกลับไป ดังนั้นการเลือกปฏิบัติของรัฐบาลณวันนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าขอให้เป็นไปในทางที่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าออกมาในลักษณะที่เคยเกิดขึ้น เชื่อเหลือเกินว่าสังคมนี้จะต้องถามรัฐบาล มีคำถามมากมายนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเราไม่อยากที่จะให้เกิดว่า สิ่งที่เป็นการ กระทำที่โหดร้ายทารุณเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาของ ของพรรคที่เป็นรัฐบาลณวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งเคยเกิดขึ้นกับเราเรารู้ดีนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะก็ขอให้ อย่าเป็นเช่นนั้น คาดว่ากระทรวงต่างประเทศคงจะออกมาแถลงโดยเร็วขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ